เดี๋ยว เรานอนเฝ้าเชือกนี่บ่
ครับ
หนุ่มเสกนี่บ่
ครับใช่
นอนเฝ้าหนุ่มเสกนอน
ครับ
โอ้โห เมื่อคืนบัวบานนอนแล้วนะฮะ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
สองรอบครับสองรอบ
สองรอบครับ
ตื่นมาไม่เหงานอนแล้วครับ
ตีสาม ตีสามไปตีสามครึ่ง
ไปดูได้นะครับในช่อง Elephant Thailand นะครับ เขาถ่ายลงให้ดูอยู่ แล้วก่อนที่เขาจะนอนช่วงเที่ยงคืนเนี่ย ควานจำโป๊กควานเสกนี่อัดกล้วยเต็มที่เลยนะ ให้เขากินนะ เหนื่อยไหมเสก ฮะ อยากนอนเพลีย เอาละครับ เอ้า อะไรนี่ตัวอะไรทำอะไรลูก ฮะ หน้าเนื้อบวมไม่รู้ครับรู้แต่ว่าโอเคนอนกินยาได้เนี่ยโล่งใจครับ ตอนนี้ แต่สักพัก น่าจะเอากล้วย หรือว่าอาหารอย่างอื่นที่ไม่เหมือนในคลิปเมื่อโอ้ยปลุกเสกครับ ลิ้นเล้น เดี๋ยวดูลิ้นซิว ซาครับ สุดยอดเลยสู้ๆนะลูกนะ เก่งมากเลย มันยืนเหงานอนตัวเองนอนแล้ว นะครับคาดว่าวันนี้น่าจะนอนเร็ว
เดี๋ยวถ้าได้นอนอันนี้ยังมีแรงอยู่ครับ เมื่อเสกอ่ะมีแรงมากวันนี้ ถ้านอนไม่เสกเดี๋ยวผมว่าจะ แรงมากอยู่ดีครับ
ทำอะไร แต่ว่าแมลงวันเยอะมาก ต้องเคลียร์ ของแล้วก็ อาบน้ำให้เขา ส่วนเรื่อง หน้าหรือว่าเรื่องอะไร ผลเลือดต้องรอ คุณหมอมา ดูอีกทีว่าอาการเขาเป็นยังไงบ้าง แต่โดยรวมแล้วเขาสู้กับ โรคไวรัสเฮอร์ปีนี่ ได้ จากสายตาท่านผู้ชมแล้วก็ ผมว่าโอเคนะ คือ เขาไม่เบื่อ หรือว่า เขาไม่ซึมนะครับเขากินอาหารได้ เขากินยาได้ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องให้น้ำเกลือนะครับ หน้าก็บวมบวมจริงนะครับจากอาการของไวรัสเริ่มแรก ที่ออกอาการแต่ว่าก็ไม่ลามไปที่ลิ้น นะครับขี้ไม่เป็น เลือดนะครับ อะไรหลายๆอย่างนะฮะ คือเขาออกอาการแค่หน้าพอ ตาที่หลายๆคนที่ตา อะไรนะตา เลือดออกเขาก็ไม่ออกนะฮะ เมื่อวานแข็งแรงมากลูก ครับ เหลือเดี๋ยวเอาน้ำให้เขากินช่วงเช้า แต่เมื่อคืนกินอันนี้ไปเยอะนะ เห็นว่าชอบกินก็ซัดให้เต็มที่ครับดู กองกล้วยที่ ทำไว้ให้เขานะ แล้วเมื่อเช้าเขาก็นอนทับ กองกล้วยของเขา เดี๋ยวจะเอาสายยางมาฉีดน้ำอีก อันนี้คือต้องทิ้งหมดเลยนะเพราะว่า มันเป็นรอบใหม่แล้วนะเป็นเชื้อโรคเอาไว้ได้แค่ตรงนี้ตรงนี้หน่อย น่าจะเบื่อ หยวกกล้วยแล้วแหละต้องให้กินพวก มะละกอหรือว่า กล้วยสุกนะอันนี้แค่วินิจฉัยนะ จาก หมอเสือครับหมอช้าง ไม่ใช่สัตวแพทย์ เป็นหมอช้าง นี่ก็เป็นแนวทางหนึ่งในการรักษา เพราะว่า ไม่มีใครมาถ่าย วิดีโอแนวทางการรักษาโรคนี้ ให้ดูนะ หรือว่า ที่มันมีหลากหลาย บัวบานจะเป็นเชือกแรกๆที่ได้ติดตามอาการได้ดู ลักษณะของยาลักษณะการกินยา ครับการกินอาหารที่พยายาม หยิบยื่นให้ช้างไม่ปล่อยให้เขา กินเองนะครับเป็นการเพิ่มปริมาณการกินอาหาร ของเขาสลับกันไปผลไม้ กล้วย นะครับ มะละกอ อะไรต่างๆก็ ว่ากันไปแล้วการเคลื่อนย้าย สัตว์นะครับปริมาณของ เลือด หรือว่าค่าเลือดค่าน้ำตาลค่าอะไรต่างๆนานา อันนี้ค่าน้ำตาลเขาสูงนะ ค่าน้ำตาล 80 ถึง 90 อันนี้เกณฑ์ปกติประมาณนั้นมั้งน่าจะไม่เกิน 80 นะครับ หรือไม่เกิน 90 แต่ของเขาอยู่ที่ เท่าไหร่เขาก็เกินนะอาจจะเป็นผลสืบเนื่องที่เขากิน อ้อยแล้วก็ค่าพวกนั้นอยู่ได้ ในเม็ดเลือดได้ถึง6 เดือนนะครับ แล้วอีกอย่างช้างเป็นเบาหวานด้วยนะฮะเพิ่งรู้นะ ค่าน้ำตาล <laughs> แล้วก็พลายเสกนี่ไม่ยอมลุกเลยครับช้างเชือกนี้ ช้างเชือกนี้ไม่ยอมลุกเลย เกะกะเขามากเลยนะ เขาปล่อยให้นอนอยู่กับไอ้บัวไม่รู้เรื่อง <laughs> เมื่อคืนผมแอบมองนะไอ้บัวเดินมา 3-4 รอบมาหาเสก เมื่อคืนไปตัด ต้น กล้วยนะครับบัวก็มาปลุกเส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 ือไปไหนเสกนะครับอุ้ย เห็นแอปเปิลเห็นแอปเปิล กินไหม ไม่กินนะครับ โดนยุงไอ้โดนมดกัดอีกเพราะว่าแอปเปิลน่ะใส่ อะไรนะ น้ำตาลทรายปี๊บเข้าไปเอ้ยน้ำตาลปี๊บ รวมๆก็โอเคอันนี้เริ่มจะ ยุบอันนี้โพรงยุบนะต้องกินอาหารเข้าไปอีกนะนี่ แต่รอล้างคอกหรือว่าให้เขาหิวจัดๆนะ จะเอากล้วยเอาอะไรมาล่อให้เขากินยา สัก ให้เขากินยาได้ ช่วงนี้แหละ เขาคงเบื่อละ ไอ้ พวกกล้วยพวกอะไรละ แต่เมื่อวานตอนเย็นนะหน้าเขาบวม ตอนนี้เขาก็บวมอยู่นะ อาจจะบวมมากไหมอันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับ มันต้องจากสายตามันก็บวมขึ้นนะ ครับ สายตาของพวกเราเราดูเราก็รู้ว่าบวมนะแต่ อาจจะเป็น ผล ของไวรัสนะครับที่ ทำลายเส้นเลือดนะครับแต่อาการรวมๆแล้วโอเค ถามว่าลิ้นจุกไหมลิ้นก็มีออกมา นิดนึงแต่กินยาได้ครับกินยาได้ ถ้าผ่านประมาณสัก 3-4-5 วัน 6 วันแรกไปได้นี่คือโอเคนะคุณหมอบอก ถือว่าโอเคถือว่าโอเคนะไม่ใช่ว่า จะปลอดภัย 100% แต่ถือว่าโอเค เขาจะได้ผูกโลงนี้ตลอด เขาน่าจะดีขึ้นกว่านี้ถ้า คืนนี้เขาชินแล้วแล้วเขาก็นอนเยอะ เขาก็จะ โอเคกว่านี้ ส่วนผมนอนประมาณสักตีหนึ่งกว่านะครับ ตื่นมาเห็นเขานอนประมาณสักตี สี่ รอบที่สองครับรอบแรกควานจำโปะเห็น บางทีก็คิดกับเขานอน ไม่หลับกินไม่ได้เครียดเหมือนกันนะ
โอ้สงสัยไม่เจ็บหัวแล้วครับพอเขานอนได้แล้วเพราะว่า
เนาะแต่ว่าหน้าบวมนะ
ไหน
บวมขึ้นมาอยู่แต่ว่าคือเรา
มันลงแล้วลง
ดีใจตรงที่เขานอนได้นะ มันก็จะอาการดีขึ้นกว่านี้
นะครับดูก่อนนะดูว่ามันลงมาจากตรงไหน โอ้ลงมานี่แล้ว
ลงมาคอแล้วปะ
ครับลงนี่แล้วครับลงล่างแล้วครับผม
ลงล่างแล้วปะ
โอ้ยหายเลยลูกเอ
คุณหมอนะครั้บ
ย
หลายท่านก็ดูอยู่เหมือนกัน
ครับหาย
เป็นกำลังใจหรือว่าดูอาการผ่านทาง YouTube เอานะของบัวบาน
เขาว่านี่เขาติดยาบ่วะ
เป็นยังดอก
มันก็ธรรมดาแล้วนะ
ธรรมดานะครับ
ธรรมดา โอ้มันลง